แล้วก็เราจะใส่
อุ้ย
กระเทียมเจียว
คันนี้เหมือนเลย
เราจะใส่กระเทียมเจียวนะคะคลุกอย่างนี้เพื่อที่จะไม่ให้เส้นติดกัน อืม
ช่วยเราขอทำก่อน
กวางตุ้งด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับช่องครัวอิหนิงอีกแล้ว ดูนะคะเอเอส เอ็ม อาร์
มามาสวัสดีท่านผู้ชมได้แล้ว
สวัสดีค่ะ
ร้องเพลงเหรออย่างเงี้ยสวัสดีค่ะกลับมาเจอกับช่องอะไร
ครัวอิหนิงอีกแล้วนะคะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำ
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
ทำบะหมี่หมูอบกันวันนี้น้ำฟ้ามีหน้าที่ที่จะเป็นผู้ช่วยแม่เดี๋ยวจะเริ่มจากให้น้ำฟ้าเนี่ย
แม่ อย่างแรก ขาดไม่ได้คือแอลกอฮอล์
อ๋อใช่ค่ะใช่มาลืมเลยค่ะ เราจะใช้กระเทียมไทยหนึ่งหัว กระเทียมนี้ไม่ต้องปอกเปลือกล้างมาแล้วเรียบร้อยนะคะ กระเทียมจีน
แม่ก็จริงจีนด้วยเหรอ
ครึ่งหัวนะคะประมาณ สี่กีบ
อ๋อ เดี๋ยวเอาไปตามก่อน
รากผักชีสี่รากค่ะแล้วก็พริกไทยนะคะช้อนกินข้าวนะคะไม่ต้องเต็ม เม็ดผักชีนะคะไปนิดนึงแค่นี้นะคะประมาณปลายช้อน โป๊ยกั๊กนะคะ
หืมปุ๋ยกั๊กเป็นรูปดอกไม้
โป๊ยกั๊กเป็นเครื่องของยาจีนนะคะ เป็นรูปดอกไม้นี่แหละหนึ่งอันหนึ่งดอกใส่ไปเลยตำค่ะ น้ำฟ้าก็ตักกระเทียมพริกไทยใส่ลงไปในนี้นะคะ เปิดมา
อืม
นี่เลยค่ะ นี่นะคะเนื้อหมูนะคะ ที่เราจะใช้ก็ประมาณหนึ่งกิโล หมุนหมุนให้มันลงล็อก หมุน หมุนแรงๆ อ่ะ นี่ค่ะ <laughs> มันใช้หมุนตรงนี้เลย คราวนี้ก็จะหั่นหมูให้เป็นแบบท่อนสี่เหลี่ยมๆทุกคน ชิ้นใหญ่ๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะ เพราะว่าเราจะตุ๋น เราก็ต้องทำให้เป็นชิ้นใหญ่นะคะ เอ๊ะน้ำฟ้าหาย
มันมันมีใครอยู่ใต้โต๊ะวะเนี่ย
อืม พอปั่นเสร็จแล้วมันก็จะละเอียดขึ้นอีก นี่นะคะ อ่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึงก่อน นิดเดียว นี่ อันนี้ใส่เข้าไปในหม้อให้หมดเลยค่ะ กวาดลงไปให้หมดเลย ขอเคาะช้อนด้วย นะคะ เราจะผัดสามเกลอของเราเนี่ย มันไม่ได้มีแค่สามเกลอ มันมีโป๊ยกั๊ก มีลูกผักชีด้วยนะคะ ผัดลงไป ให้มันหอมค่ะ ไป ทางนี้ค่ะ เออ ใส่ลงไปในหม้อ ต่อไปแม่ก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าว อันนี้คือหนึ่งช้อนที่เรากินข้าวใช่ปะ เอาอีกหนึ่งช้อน
แสบตามาก
แสบตามาก คราวนี้ก็จะตามด้วยหมูที่เราหั่นไว้เลยค่ะใส่ไปเลย อึ๊บอึ๊บ อ้ำล้างเช็ดหน้าด้วยจิ นี่ไปเช็ดหน้าก่อนค่ะล้างหน้ามาหน้าเปียกเดี๋ยวเช็ดหน้าด้วยลูก แสบตานะคะน้ำฟ้าแสบตาน้ำฟ้าบอกโอ้ไม่ไหวแล้วแม่หนูแสบตาแต่นางก็ยังจะมาทำอยู่นะ เราจะปรุงรสเลยนะคะตามด้วยน้ำตาลทรายประมาณ หนึ่งช้อน สองช้อนเหมือนกันนะคะประมาณสองช้อนโต๊ะอะค่ะ
มาแล้ว
ซีอิ๊วขาวนะคะ ประมาณครึ่งตะบวย ซีอิ๊วดำ อันนี้เพื่อเพิ่มสีสัน ครึ่งของครึ่งตะบวยอะค่ะ เราจะเพิ่มซอสเทริยากิไปนิดนึง ก็ครึ่งของครึ่งตะบวยเหมือนกัน ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยนี่ก็จะใช้ช้อน หนึ่ง
ไม่ใช่
สอง สามนะคะน้ำมันหอยสามช้อนโต๊ะสามช้อนกินข้าวนี่แหละค่ะ
ดู
เต้าเจี้ยวดำนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ
อิว
ไปเลยจ้า เกลือค่ะ เกลือเกลือนี่เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะประมาณครึ่งช้อน แล้วคราวนี้จะเติมน้ำเข้าไปเลย เติมน้ำนะคะเพราะว่าเราจะตุ๋น เติมน้ำไปอีกค่ะ อีก อีกหมดเลย นั่นแหละค่ะ ปิดฝาหม้อไว้เดี๋ยวจะชิม ชิมน้ำหมูตุ๋นของเราก่อน
ขอลองชิมบ้าง
โหรสชาติเยี่ยมอร่อยเลยพอดีเลยทุกคน
อืม
เป็นไงเป็นไงคะ
อร่อยอยู่
อร่อยนะคะเดี๋ยวเราก็แค่รอให้หมูของเราเนี่ยเปื่อย ผักที่เราจะใช้กินกับบะหมี่หมูตุ๋นก็เป็นผักกวางตุ้งค่ะทุกคนยิ่งถ้าเป็นกวางตุ้งไต้หวันนะยิ่งจะอร่อยมากๆแต่ว่าถ้าไม่มีกวางตุ้งไต้หวันก็ใช้กวางตุ้งไทยก็ได้นะคะ มาหั่นกัน ตอนนี้ผ่านไปแล้วชั่วโมงกับอีกสิบห้านาทีนะคะไปดูหมูตุ๋นของเรากันดีกว่าค่ะ นี่นะคะเห็นไหมทุกคน น้ำแห้งลงไปเยอะเลยนะคะ แล้วก็หมูของเราเอง เดี๋ยวลองเอาส้อมจิ้มดู
แม่แล้ว
ว้าวนิ่มแล้วนะคะลองดูสักชิ้นสิ เดี๋ยวจะลองดูสักชิ้นหนึ่ง มาดูกัน
อุ้ยอยากกินอ่ะ
อยากกินเหรอดิสิเดี๋ยวลองดูค่ะ โห เปื่อยนิ่มนะคะ เป่าก่อน ร้อนร้อนร้อน ร้อน เดี๋ยวจะกินบะหมี่ไม่อร่อยนะลูก เอาไว้ตากล้อง
ฮะเดี๋ยวค่อยกิน
เอาไว้
เอาเอาเอาครับเอาเอา
ไหนไหนเดี๋ยวค่อยกิน
แป๊บนึงแม่แป๊บนึงไม่อันนี้ขอโชคอันนี้
อ้าวเดี๋ยวจักใหม่
เออใช่ไงเดี๋ยวตั้งใหม่ฮะ
เอาอันนี้ก็ได้
มาข้าวขาหมูอะ
ก็จะแยกตัวเนื้อหมู กับน้ำเนี่ยแยกกันนะเราจะใส่อีกหม้อหนึ่งนะคะ เราจะไม่เอาแค่เนื้อหมูอย่างเดียวก็ตักน้ำมาด้วย เพื่อที่ให้หมูของเราไม่แห้ง เราจะมาผสมแป้งข้าวโพดกับน้ำเปล่ากันนิดหน่อย เทน้ำลงไปผสมนิดนึงนะคะ นี่แล้วเราก็คน ให้แป้งละลาย การที่ใส่แป้งข้าวโพดเพื่อที่จะให้น้ำของเราเนี่ยข้นนะคะ ค่อยๆเทใส่ดูความข้นเพราะว่าเราจะไปกินกับตัวบะหมี่ใช่ปะมันก็จะต้องเป็นน้ำราดแบบข้นๆ
แล้ว
นี่นะคะข้นประมาณนี้ก็พอแล้วไม่ต้องให้มันเหนียวมากไม่ต้องให้ข้นมากถ้าใส่แป้งมันมันจะมีความเหนียวแต่ถ้าเราใส่แป้งข้าวโพดเนี่ยมันจะให้ความข้นนะคะมันจะไม่เหนียว นี่ค่ะเรียบร้อยเราก็ได้น้ำราดบะหมี่ของเราแล้วนะคะลวกบะหมี่นะคะบะหมี่ที่ซื้อมาเนี่ยเป็น ในนี้เขาเขียนว่าเป็นเส้นยากิโซบะ
ฮะ
เส้นยากิโซบะมันก็จะ ใหญ่นะคะแต่ที่ซื้อมาเพราะว่าชอบที่เส้นมันใหญ่แล้วมันจะเหนียวเหนียวอ่ะทุกคน
โอ้
จะเอามากินกับหมูตุ๋นของเรานะ มาเราจะใส่บะหมี่ลงไปนะคะ
แต่
ทีนี้ แล้วเราก็จะล้างน้ำเปล่า เพื่อที่จะเอาแป้งของบะหมี่ออก
แม่ แม่ทำไมสีมันเป็นแบบเนี้ย
เพราะว่ามันมีแป้งไงเราจะล้างแป้งออกก่อนแล้วเราก็จะมาลวกบะหมี่นะคะในน้ำเดือดเลย เส้นยากิโซบะจะใช้เวลาลวกนานกว่านะอันนี้ค่ะ จับส้มลูกแล้วก็เป่าเยอะๆเลยไม่งั้นเดี๋ยวจะลวกปาก
อืม
นิ่มหรือยัง
เริ่มนิ่มแล้ว
เริ่มนิ่มแล้ว
แม่ขอชิมหน่อย
อ่ะตากล้องอยากชิมบ้างนะคะขอส้มหน่อยจ้าโอ้โหระวังปากนะครับ นำมาใส่ใน นี้เลยค่ะ
ว้าว
แล้วก็เราจะใส่
นี่
กระเทียมเจียว
คันนี้เหมือนเลย
เราจะใส่กระเทียมเจียวนะคะคลุกอย่างนี้เพื่อที่จะไม่ให้เส้นติดกันคราวนี้เราจะลวกเจ้าตัวผักกวางตุ้งนะคะ ผักกวางลวกไม่นานกวางตุ้งอ่ะสุกเร็ว แค่นี้ก็คือกวางตุ้งก็สุกแล้วนะคะแป๊บเดียว
ฮะ
โอเคอันนี้นะคะ วางลงไป แล้วเราก็จะนำหมูตุ๋นของเราเนี่ย คือเวลาเราจะเสิร์ฟให้คนอื่นเขาได้ลองกินของเราบ้างเนี่ยแต่ละคนจะ รสชาติความเข้มข้นจะไม่เท่ากันเราจะใส่ถ้วยเล็กไว้ต่างหาก นี่อย่างนี้นะคะสำหรับน้ำราดบะหมี่นะ แล้วก็มานี่เลยค่ะ เอาผักชีนะคะใส่ไว้หน่อย นี่ค่ะอ๋อลืมอีกอย่างหนึ่ง
ตกใจหมดเลย
เรามีไข่ต้มด้วยต้มไข่ไว้แล้วลืมไข่ตอนแรกว่าจะทำเป็นไข่ลวกแต่ว่ามันสุกเกินไปอีกเหมือนเดิมนะคะมันก็เลยกลายเป็นไข่ต้ม ใช้ช้อนแกะเลย เราจะใช้ช้อนตัก เลยจ้า
อ๋อ
นะใช้ช้อนควักเลยนะคะนี่นะคะ
โอเค
ไข่ของเราหนึ่งใบ
เอามาพี่เอามา
อืมอืม
ช่วยหนูขอทำก่อน
ไม่โดนพี่ขอทำ
กวางตุ้งด้วยค่ะ
มาอยู่ไหน
ฟ้านี่ตะเกียบอีกอันนึง
ขอบคุณค่ะ
อืมอร่อย
ความน่ารักของน้องแมว
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องจบแล้วนะคะลองไปทำกินดูค่ะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย